คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการ์ดที่ชื่อว่า Return from the Different Dimension กันครับ ตัวนี้เป็น Normal Trap Card ที่บอกว่าจ่าย Life Point ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ Special Summon Monster จากโซน Banish กี่ตัวก็ได้ เท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็ในตอน End Phase เนี่ย Banish Monster พวกนั้นที่ Special Summon มาด้วยเอฟเฟกต์อันนี้ออกนอกเกมไปคืน มันก็เป็นการ์ดที่อยู่ในซีรีส์เดียวกับตัวใบเนี่ยครับ Dimension Fusion ที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ใบนี้เนี่ยมันก็เอฟเฟกต์คล้ายกันด้วย ไอตัว Dimension Fusion เนี่ยก็คือเป็น normal spell ที่ให้เราจ่าย life point 2,000 แล้วทั้งสองฝั่งเนี่ย Special Summon Monster จากโซน Banish กี่ตัวก็ได้ เท่าที่เป็นไปได้ แล้วเอฟเฟกต์คล้ายกันแต่ว่ามันมีอะไรต่างกันบ้าง มันก็จะต่างกันตรงที่ตัวใบเนี่ยเป็น spell ที่มันก็ใช้งานง่ายกว่าครับ แล้วก็จ่าย life point 2,000 ก็คือจ่าย life point น้อยกว่าด้วยแต่ว่ามันจะมีผลกับทั้งสองฝั่ง ในขณะที่ตัว Return from the Different Dimension เนี่ย มันจะมีผลแค่ฝั่งคุณฝั่งเดียว แลกกับการที่ไอ้ monster พวกนั้นเนี่ย มันจะโดน banish ไปตอน end phase เนี่ยเนาะครับ ส่วนใบนี้ก็คือไม่ต้อง banish ไอตัว Dimension Fusion เนี่ยไม่ต้อง banish ครับ มันก็เป็นการ์ดที่เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย ตัวไอ้ Dimension Fusion น่ะ มันจะดีกว่าตัว Return from the Different Dimension แบบเห็นได้ชัดมากๆคือแบบแค่มันเป็น trap card อะมันก็ช้ากว่าแล้วอะเนาะกับไอตัวใบเนี้ยครับ แถมปีที่ไอ้ทั้งสองใบนี้มันโดนแบนเนี่ย มันก็โดนแบนห่างกันหลายปีด้วย ตัวไอ้อะไรนะ Dimension Fusion อะไอ้ตัว spell อะมันก็โดนแบนตอนปี 2008 ครับ banlist ของ Format OCG เดือนกันยาปี 2008 ส่วนตัว Return from the Different Dimension เนี่ย มันโดนแบนตอนปี 2014 เดือนเมษาครับ ทีนี้น่าจะมีบางคนสงสัยเนาะว่า เออ ในตอนช่วงปี 2014 เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็น meta อะไร ทำไมมันถึงทำให้ตัวใบเนี่ย มันโดนแบนได้ในปีนั้น มันก็เป็นช่วง meta ของ Dragon Ruler ครับ Dragon Ruler ในปีนั้นเนี่ย มันกำลังเป็น deck tier 0เลย เป็น deck tier zero ที่ deck อื่นสู้ไม่ได้อะเนาะ แล้ว Dragon Ruler เนี่ย มันเป็น deck ที่เล่นกับเผ่ามังกร แล้วก็เล่นกับธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยเนาะ แล้วพวกมันน่ะมีเทคที่ banish card จากไอในหลุมได้ด้วยครับ เดี๋ยวก็มาดูเทคไอ้พวกนี้กันว่าแต่ละตัวมันทำอะไรได้ทำไมมันถึงได้ประโยชน์จากตัวใบเนี่ยเนาะ เริ่มกันที่ Blaster ครับ Blaster เนี่ยมันเป็น Dragon Ruler ธาตุไฟ stat โจมตี 2008 แล้วก็ Defense 1800 เนี่ยเนาะเอฟเฟกบอกว่า ถ้าเกิดว่าใบเนี่ยอยู่บนมือหรือว่าในสุสานของคุณเนี่ยเนาะคุณสามารถ banish ไอ้ monster ธาตุไฟ หรือว่า monster เผ่ามังกร 2 ตัวจากไอ้บนมือคุณหรือว่าในสุสานของคุณเนี่ยออกนอกเกมไปยกเว้นไอ้ตัวใบเนี่ยเนาะแล้วก็ special ใบนี้ลงบอร์ดได้ครับ special จากมือ special จากหลุมเนี่ยเนาะไอเอฟเฟกอันเนี้ยมันจะเหมือนกันทุกตัว ของตัว Tidal ก็เป็นธาตุน้ำเนาะของตัวไอ้ Tempest ก็เป็นธาตุลมครับของตัว Redox ก็เป็นธาตุดิน แล้วก็ไอตอนช่วง end phase ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเกิดว่าใบนี้มัน special มาเนี่ยเนาะก็จะเด้งขึ้นมือ ทีนี้ เอฟเฟก2เนี่ยมันจะเริ่มต่างกันและเอฟเฟก2ของแต่ละตัวเนี่ยมันจะต่างกันไป อย่างของไอ้ Blaster เนี่ยมันบอกว่าคุณสามารถ discard ใบนี้และ monster ธาตุไฟอีก 1 ตัวลงสุสาน จากนั้นเนี่ย target ไอ้การ์ดหนึ่งใบบน field แล้วก็ยิงใบนั้นทิ้งอันนี้ของ Blaster นะ ส่วนของ Tidal บอกว่าคุณสามารถ discard ใบนี้กับ monster ธาตุน้ำหนึ่งตัวลงสุสาน จากนั้นเนี่ย ไอ้ส่ง monster หนึ่งตัวจากไอ้ deck ลงสุสานไปได้ ก็เป็น Foolish Burial เนี่ยเนาะ ครับ ส่วนตัว Tempest บอกว่าคุณสามารถ discard ตัวใบนี้กับ monster ธาตุลมหนึ่งตัวลงสุสาน จากนั้นเนี่ยทำการ search Dragon monster จากใน deck หนึ่งตัวขึ้นมือได้ก็เป็น โกต้าของตัวไอ้ deck มังกรเนี่ยเนาะส่วนตัว Redox บอกว่า ไอ้คุณสามารถ discard ใบนี้กับไอ้ monster ธาตุดินหนึ่งตัวลงสุสาน จากนั้น target monster หนึ่งตัวจากในสุสานแล้วก็ Special Summon ใบนั้นลงบอร์ดมาได้ครับก็เป็น Monster Reborn ของตัว deck มัน ทีนี้เอฟเฟกสุดท้ายของแต่ละตัวเนี่ยเอฟเฟก3เนี่ยมันจะเหมือนกันก็คือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้โดน banish คุณสามารถที่จะ search มังกรตามธาตุตัวเองอะจากใน deck ของคุณอะขึ้นมือได้ครับ ของตัว Blaster ก็บอกว่า search มังกรไฟเนาะ ของตัว Tidal ก็ search ไอ้มังกรน้ำครับ ของ Tempest บอกว่าเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ไอ้ถ้าเกิดว่าใบนี้โดน banish คุณสามารถที่จะ add Wind Dragon โอเค ก็เหมือนกันครับ search มังกรลมเนาะ ส่วนไอตัว Redox เนี่ยก็ search ไอ้มังกรดินเนี่ยเนาะก็คือเอฟเฟกต์อันแรกของพวกมันทุกตัวเนี่ย ช่วย set up โซน banish ได้แบบดีมากๆอะ่ะ กดใช้งานหนึ่งทีก็ได้ monster 2ตัวในโซน banish แล้วแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็มันสามารถ banish กันและกันเองได้ด้วย นั่นหมายความว่าไอ้มันก็จะไป trigger text 3ได้อีก ที่แบบถ้าเกิดว่า ตัวใบนี้โดน banish ก็จะ search มังกรตามธาตุตัวเองขึ้นมือได้แบบเนี้ย ก็หาของมาเล่นต่ออะไรต่อแบบนั้นนะครับ ค่อนข้างดีแล้วพอเราเอามาเล่นกับตัวใบเนี่ยเนาะ ก็ กด set up อะไรไปให้เรียบร้อยแล้วหมอบใบนี้เอาไว้แล้วพอผ่านเข้า turn ฝั่งตรงข้ามปั๊บ ถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินจริงๆอ่ะ เราก็สามารถเปิดใบนี้เพื่อ เอาไอ้พวกเนี่ยกลับมาจากนอกเกม กลับมาจากโซน banish เพื่อเป็นกำแพง stat กันไม่ให้เราโดนอีกฝั่งตีตายได้แบบเนี้ยเนาะ ไอ้พวกเนี้ย stat ใหญ่มาก โดยเฉพาะตัว Redox เนี่ยเนาะที่แบบ Defense 3,000 เนี่ย มันโดน trade ตายยากมากครับ นั่นแหละก็ ค่อนข้างดีเลย อันนี้แค่ในเกมรับนะ ส่วนในเกมรุกเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบ เปิดใบนี้ใน turn ตัวเอง เพื่อที่จะเอาไอ้พวกนี้กลับมาแล้วแบบเอาไป Exceed ต่อก็ได้ เอาไป synchro ต่อก็ได้ หรือว่าเอามาตีปิดก็ยังได้แบบเนี้ยครับ ก็ค่อนข้างดีมากๆ ยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในยุคเนี่ยเนาะ มันก็สามารถเอาไป link summon ได้อีก <laughs> ครับ นั่นแหละ ก็ทำได้หลายอย่างมากครับ option ก็คล้ายๆกับตัวไอ้ Dimension Fusion นั่นแหละ ก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้าเนี่ยเนาะว่าไอ้ถ้าเกิดว่าเราเอาใบเนี่ยไปเทียบกับ Dimension Fusion น่ะ ยังไง Dimension Fusion ก็ยังดูดีกว่าครับเพราะว่าใบนั้นเนี่ยมันเป็น spell ส่วนใบนี้เป็น trap ใบนั้นเราสามารถกดใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอหนึ่ง turn เหมือนกับไอ้ใบเนี่ยเนาะ นั่นแหละ ก็ถ้าเกิดว่าพวกมัน โดนปลดแบนมาพร้อมกัน ผมว่ายังไงคนก็เลือกใช้งาน Dimension Fusion มากกว่า ด้วยเหตุผลที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ ส่วนไอ้ใบนี้ถามว่าเราสามารถเอาไปใช้งานใน deck combo ในยุคปัจจุบันนี้ได้ไหม ผมว่าได้ครับ แต่ว่ามันต้องทำอะไรหลายอย่างนิดนึง ก็ที่นึกออกเนี่ย มันจะเป็นสมมุติ deck 60 ใบ กดตัว That Grass Look Greener เนาะไอตัวใบตัดหญ้า ถมให้โดนมันพร้อมกับไอ Transaction Rollback กับFairy Tail Snow แบบเนี้ย แล้วกด Text Fairy Tail Snow ในการที่จะ banish มอนอะไรก็ช่างออกนอกเกมไป ยิงตัว stat ใหญ่ได้ยิ่งดีแบบเนี้ยเนาะหรือว่าตัวที่ utility เยอะๆแบบเนี้ย แล้วก็กด go back ใส่ใบนี้ครับแล้วเอาไอ้พวกนั้นกลับมาเพื่อที่จะลิงก์ต่ออะไรต่อแบบเนี้ยเนาะก็น่าจะใช้งานได้ในลักษณะนั้นในยุคปัจจุบันครับ ถ้าเกิดว่ามันปลดแบนมานะ แต่ผมว่าเอฟเฟกอย่างเงี้ยอย่าปลดมาดีกว่าครับเหมือนกับ Dimension Fusion อ่ะเนาะ มันเป็นเทคที่แบบ ค่อนข้างอันตรายที่จะปลดแบนมา ครับกับไอตัวการ์ดใบนี้ ก็ประมาณนี้ครับกับตัว Return from the Different Dimension คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ